สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจการเลี้ยงหมูป่านะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟางครับ ทำไมต้องเตรียมฟางไว้ให้หมูนะครับ เวลามันใกล้คลอดนะครับ หนึ่งนะครับในคอกที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ไม่เหมือนธรรมชาติที่เขาอยู่ตาม ป่านะครับ มันก็จะไม่มีหญ้านะครับ ไม่มีใบไม้นะครับ เมื่อเวลาใกล้คลอดหมูก็จะทำรังนะครับ โดยคาบกิ่งไม้กิ่งไม้มั่งหญ้ามั่งนะครับ วัชพืชต่างๆนะครับมารวมกันเป็นรังเลยนะครับ แต่ในคอกเราไม่มีนะครับ เราก็เลยใช้วัสดุทดแทนคือฟางข้าวนะครับ แล้วก็ได้อัดฟางข้าวไว้ ผมก็อัดไว้ปีละ20-30 ก้อนนะครับ ในรอบหนึ่งนะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็มีนะครับ โดยที่เราซื้อมานะครับ ราคา3ก้อนร้อยนะครับ หรือก้อนละ30 บาทนะครับ เราก็จะมาเก็บไว้นะครับ ไว้ให้หมูทำรังนะพูดง่ายๆนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ในคอกอย่างนี้นี่ผมทิ้งฟางก้อนไว้อยู่นี่2ก้อนนะครับ ก็ใส่ตามคอกไว้อีกนะครับ เพื่อว่าจะให้หมูไว้ทำรังนะครับ เวลาใกล้คลอดปุ๊บเขาก็จะมาคาบกิ่งไม้เอกหญ้าหรืออะไรต่างๆ ถ้าเราไม่มีมันก็จะลำบากนะครับ แล้วฝุ่นเวลามันทำมันคลอดฝุ่นดินนะครับ ก็จะไปอุด ตามรูจมูกผมตายหลายตัวนะครับ เสียหายหลายตัวแล้ว นะครับเพราะไม่มีหญ้ามันอยู่กับพื้นดินนะครับ ถึงเวลาคลอดถ้าสังเกตดีๆเรา หมูนี่เราต้องจับเขามาเช็ดตัวเช็ดอะไรล่ะน้ำคร่ำออกจากจมูกครับไม่งั้นเดี๋ยวมันสำลักน้ำคร่ำตายนะครับ ดินจะเข้าไปในจมูกในปากมันก็ไม่ดีนะครับมันตายได้ ถ้าเรามีหญ้าครับ นอกจาก จะเช็ดตัวมันแล้วก็ทำเป็นรังให้มันนะครับอบอุ่น ถ้าเป็นหน้าหนาวสร้างความอบอุ่นนะครับ ให้กับหมูนะครับ ถ้าเป็นหน้านี้ก็ พอได้เกือกฟางเล่นนะครับตัวหมูน้อยหรือลูกหมูแรกเกิดมันก็จะแห้งขึ้นนะครับ นี่ครับมันก็จะลดการตายลงได้นะครับ โดยปกติถ้าก็จะคลอดนี่ก็จะมาคาบฟาง อ่านเช้าก็เสร็จไปแล้วครับผม ผมในคอกเดี๋ยวผมทิ้งให้2ก้อนนะครับ เพราะเป็นคอก สร้างขึ้น นะครับ ฟางก้อนนะครับนี่แหละครับเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆสิ่งที่คนเลี้ยงหมูป่าต้องรู้นะครับ ขอบคุณสำหรับกดติดตามกด Subscribe นะครับ